สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับวันนี้ก็มากับน้องต้นกล้านะวันนี้ก็จะขึ้นมาหาท่านฤาษีกันนะวันนี้ก็อากาศก็ร้อนพอสมควรนะวันนี้ก็จะลองขึ้นไปหาท่านอาจารย์ดูกับน้องต้นกล้านะว่าท่านจะอยู่ไหมวันนี้ก็ไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาเลยนะแค่พาน้องต้นกล้าขึ้นมาเดินเที่ยวนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปนะ
ดีครับ
น้องต้นกล้าก็
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรางั้นเราจะเดินทางขึ้นไปกันเลยนะ
กดติดตามให้พี่เอกด้วยนะครับ
ครับไปกันเลยนะครับ นี่นะ ตอนที่มาโรงเรียนนี่นะระหว่างทางเดินขึ้นมาเนี่ย รองเท้าน้องขาดนะระหว่างทางเดี๋ยวกลับลงไปเนี่ยจะพาไปซื้อใหม่นะ เดินขึ้นมาเนี่ยน้องลื่นนะแล้วรองเท้าก็ขาดนะ น้องต้นกล้าเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม หันมาบอกดิเหนื่อยไหม
น้องก็จะไม่
น้องต้นกล้าไม่เหนื่อยเหรอ พี่เอกเริ่มเหนื่อยแล้วนะพี่เอกเหนื่อยละ ต้นกล้าเมื่อเช้ากินข้าวยัง
มาข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว ต้นกล้าเดินดีๆนะ ดีนะตรงนี้ก็ไม่ ระวังน้ำน้ำเลยนะต้นกล้าระวังนะ ต้นกล้าเนี่ยพูดเก่งมากนะ
มา หนาม หนาม
นี่เดินดีๆเดี๋ยวเดินหน่อยเดินที่นั่น
หนาม
ใส่รองเท้าผมก็ใส่ไม่ได้นะรองเท้าผมใหญ่มาก
ไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้ไหม น่าจะทางนี้นะต้นกล้า
เราคุณก็เห็นทางไปทางอื่นด้วย
ทางนี้ก็ได้ปะทางนี้ใกล้ปะ ต้นกล้าเดินดีๆ ไป
หนาม
ไม่น่ามา เดินดีๆเดินดีๆใจเย็น เดินดีด้วย
เป็นเจ้าอยากให้หนูมาช่วย
ใช่
ช่วยหนูกัด
ไม่ได้นะระหว่างทางเดินขึ้นมาเนี่ย รองเท้าขาดเออแล้วผมก็ลืมบอกไปนะ เนี่ย มีเนี่ยน้องเล็กบอกเป็นของท่านด้วยนะมีเลยนะน้องเล็กไปซื้อปอกมา
ช่วยยุงกัดแล้วสองคน แล้วก็ใกล้ที่แล้วนะ
นี่นะ เนี่ยน้องเล็กบอกว่าฝากมาให้ท่านลงอาคมหน่อยนะเพราะว่าน้องเพราะน้องเล็กเนี่ย ไม่ว่างขึ้นมาแล้วนะ น้องเล็กขึ้นมาเมื่อวานนี้น้องเล็กน่าจะขึ้นมากับน้องต้นกล้าด้วยนะ แล้วก็ไม่ว่างไม่ได้เอาลืมมามีดขึ้นไปด้วย ตอนนี้ผมก็เอาขึ้นมาให้น้องเล็กนะ มาให้ท่านลงอาคมด้วยนะ เพราะน่าจะเดินลงไปอีกสักพักหนึ่งนะข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะลงไปถึง ลำธารที่ท่านอยู่แล้วนะ ของต้นกล้านี่ก็รองเท้าก็รองเท้าก็ขาดอีก ทางนี้ทางนี้ต้นกล้าเดินทางนี้ ระวังนะ
อืมก็ก็โดน
ตัวอะไรเย็บหน้าเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรนี่ นี่เดี๋ยวนี้ อันนี้น่าจะไม่มีหนามแล้วนะ
อืม
ต้นกล้านี่ก็เก่งมากนะ
อืม
เหนื่อยไหมน้องต้นกล้าเหนื่อยไหมเหนื่อยยัง
อืม
ยังไม่เหนื่อย
อืม
นี่เนี่ยหอบแล้วนะ น้องต้นกล้ายังไม่เหนื่อยเลย ผมว่าขึ้นมาหาท่านนี่น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะ ตอนนี้ก็
อุ้ย
อากาศก็ร้อนๆหน่อย ผมเนี่ย ไม่ได้ขึ้นมากับพวกเพื่อนเลยนะ น้องต้นกล้าจะขึ้นมาพาน้องต้นกล้าขึ้นมาเดินเล่นด้วยนะ อืมสวยอยู่นะ ทางไง ไปเดินเดินกันไปทางนี้ดีกว่าต้นกล้า ทางนี้ไป เพราะห้วยน่าจะอยู่ทางฝั่งนู้นนะ ลำธารที่ท่านอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ต้องเราเดินระวังหน่อยนะต้นกล้าเดินระวังนะ ดูด้วยต้นกล้าดูด้วย น้องต้นกล้าเนี่ยก็น่ารักมากนะ อยู่บ้านเนี่ยนอนถ้าไม่นอนกันเลยก็ต้องนอนกับผมนี่นะ ติดมาก ไปได้ไหมไม่ได้ ไปเดินเดินกลับมาทางนี้เดินกลับมาทางนี้ เหมือนจะเดินต่อไปทางไม่ได้นะผมก็จำทางขึ้นมาทางนี้ไม่ได้นะ น่าจะต้องไปทางนี้
มันมีน้ำด้วย
มาต้นกล้าเดินกลับมาทางนี้มา เฮ้ยเดี๋ยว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  เหมือนผมมาเจออะไรนะ คืออะไรนี่ผมก็ไม่ทราบนะ เปล่าใครมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้ ผมต้องผมต้องอุ้มน้องต้นกล้าไปนะท่านผู้ชม เพราะทางเนี่ยลำบากมากแต่ผมจะอุ้มน้องต้นกล้าเดินลงไปทางนี้นะ นี่นะทางลำบากมากนะรองเท้าก็รองเท้าน้องขาดนะ ระวังน้องต้นดูด้วยนะ นี่พา
ก็โดนน้ำ
ใช่ นี่นะ น้องกล้าเขาขาดนะผมก็ต้อง แบกไปนะ หนามเยอะมาก ขึ้นนี่ดีน้องต้นขึ้นนี่ดีนะ จับแน่นๆนะ เอาถ้ารอบหน้าเนี่ยถ้ารองเท้าขาดระหว่างทางเนี่ยผมคงต้องพาน้องกลับก่อนถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ เออ เดี๋ยวจับได้น้องกล้าจับได้
เดินเรื่องต้นกล้าเลย
ใช่เหรอเจ็บไหม
เลือดออก
ใช่เหรอ
เออ
โหมีเลือดออกนะไปนึงไปนึงเดี๋ยวผมจะไปปฐมพยาบาลให้น้อง ก่อนนะ น้องนั่งก่อนนะ
นั่งตรงนี้ก่อน
ไหน โอเคนะดีนะน้องต้นกล้าไม่ได้เป็นอะไรมากนะ โดนหนามเกี่ยวเข้าไปนะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ ไหนต้นกล้าดูดิ โดนตรงไหนเมื่อกี้ โดนหัวใช่ไหม
อืม
ดีนะไม่เป็นไรมาก อ่ะ ใช่โอเค ตอนนี้ผมถึงถึงลำธารแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงไปลำธารก่อน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินลงมาถึงลำธารแล้วนะ นี่ก็ลำธารที่ท่านอยู่ด้านล่างนี่นะ เหนื่อยมากเลยนะน้องต้นกล้าเหนื่อยยัง เหนื่อยไหมเหนื่อย โอเค เดี๋ยวคงจะไปหาท่านสักพักหนึ่งก็คงจะต้องกลับแล้วนะเพราะเดินใช้เวลาเดินทางขึ้นมานี่เหนื่อยมากนะขึ้นมากับน้องต้นกล้าก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ พอน้องต้นกล้าเนี่ยรองเท้าขาดระหว่างทางนะเดี๋ยวต้องรีบก่อนลงไปซื้อนะเพราะตอนนี้ก็อากาศร้อนมาก คงต้องเดินกลับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะโอเคจะเดินเข้าไปหาท่านกันไปน้องต้นกล้าไป น้องต้นกล้าเจ็บขาไหม เจ็บไหม เหยียบหนามไหมขึ้นมาเนี่ยเหยียบตัวหนามไหม เหยียบตัวหนามเนี่ยลองไปหาท่านอาจารย์ดูนะ แล้วเมื่อวานเนี่ยน้องเล็กขึ้นมาเนี่ย น้องเล็กลืมเอาเทียนขึ้นมาให้ท่านด้วยนะ น้องเล็กคิดว่าเทียนอยู่ในถุงนะแต่ว่าไม่อยู่นะ เนี่ยผมจะเอาไปให้ท่านด้วยนะ อยู่
นอนดู
ท่านอยู่ไหมต้นกล้า
นอนดู
ท่านนอนเหรอ ท่านนอนเนี่ยผมก็ไม่กล้าจะไปกวนท่านนะ ท่านนอนหรือเปล่าท่านนอนอยู่นะท่าน
น้องต้นกล้าไม่ให้ยืมกับท่าน
ตอนนี้ก็ท่าน หลับอยู่นะท่านผู้ชม
ไม่ไม่มีใครให้ ให้ ให้ใคร
ท่านตื่นแล้วท่านตื่นแล้วต้นกล้าอย่าดังต้นกล้าต้นกล้าอย่าดังท่านตื่นแล้ว
โยนดู
ต้นกล้าเข้าไปกราบท่านก่อนไป
Ge ge.
เขาเรียกน้องต้นกล้าแล้วนะ
Hmm, ge ge ge.
นี่ ท่านรักน้องต้นกล้ามากเลยนะ
อืม
พ่อน้องอยู่เหรอ
อืม
อ๋อท่านบอกท่านกินข้าวเสร็จแล้วนะ ผมนี่ก็รีบขึ้นมาด้วยนะไม่ได้เอาผลไม้อะไรขึ้นมานะ
อืม อืม
ผมว่าเดี๋ยวน้องเล็กก็คงจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวน้องเล็กก็ขึ้นมาเมื่อวานน้องเล็กขึ้นมาแล้ว เดี๋ยววันนั้นผมว่าเดี๋ยวน้องเล็กขึ้นมาเดี๋ยวคงจะเอาผลไม้ขึ้นมานะ ผมจะฝากกับน้องเล็ก
nó giờค่ะ อืม อืมก็เคยเยอะเยอะ
ท่านบอกอะไรน้องต้นกล้าไหม เมื่อวานเนี่ยน้องเล็กก็ได้เอาผ้าห่มแล้วก็พวก หลายๆอย่างเลยนะผมก็ไม่ได้ดูนะที่น้องเล็กเอามาแต่น้องเล็กบอกว่าลืมเทียนนะ เทียนเนี่ยตกอยู่ที่บ้านนะไม่ได้เอามาผมก็วันนี้ผมก็เอาเทียนมาให้ท่านด้วยนะ น้องต้นกล้าเอาเทียนให้ท่านหน่อยนี่
ครับ
เอาเทียนให้ท่านหน่อย
ครับ ผม
เดี๋ยวค่อยกลับลงไปซื้อรองเท้านะ
ครับ
เออไม่เฉดอ่ะน้องก้าน้องก้าอย่าไม่เฉดอ่ะไปเช็คด้วยไปเช็คด้วย
อืมอืม เออเออเอออย่า
อ๋อท่านบอกว่ามีเยอะแล้วนะ ยากันยุงเยอะเกินไปนะ มีเยอะ เอามาให้มิเอามาให้พี่นี่มา
ลุงเยอะเกินไป
มีว่างอย่า
ท่านถามน้องต้นกล้าไปกินข้าวยังไง เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปลองให้ท่านปลุกเสกดูนะ ไอ้มีดอาคมเนี่ย
นั่นแหละ
ให้ท่านลงอาคมให้หน่อยนะ น้องเล็กบอกว่าฝากมาให้ท่านนะแต่ผมจะลองเข้าไปหาท่านนะ
นั่นแหละ
ฝนตกแล้ว
อยู่อ่ะอยู่ อยู่กำลังไพ่อ่ะ
มาไปหนึ่ง
เด้อ
เอามาหนึ่งสองสามไม่ทีมอยู่นู่นนะ ท่านบอกให้ลองดูนะ
อืม อืมอืม
ท่านท่องอะไรนะ
อืม อืม อื
น้องเล็กเนี่ยบอกกับผมเมื่อวานนี้ว่าท่านเนี่ย
ม
น่าจะอยู่อีกประมาณ
อืม
อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะผมว่าไม่น่าจะเกินจากนี้น้องเล็กบอกผมนะ
อืม
ผมก็เลยขึ้นมาหาท่านนะ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะว่างเปล่านะอาทิตย์หน้า
อืม
ผมก็เลยต้องขึ้นมาอาทิตย์นี้ก่อนนะเพราะอาทิตย์หน้าผมผมจะไม่ว่างแล้วนะ น้องจ้ามานี่มามาพี่นี่มา ท่านเนี่ยเป็นฤาษีที่น้องเล็กเนี่ยเลื่อมใสมากเลยนะ น้องเล็กเนี่ยเคยเล่าให้ผมฟังอยู่นะแล้วน้องเล็กขึ้นมาหาท่านบ่อยมากนะ น่าจะเสร็จแล้วนะท่าน น่าจะเสร็จแล้วนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่
น้องต้นกล้าเข้าไปเอานะ
有几个那个饭呢？几了？那
นี่นะ เอฟ ซี ทำให้ผมนะ ผมต้องกลับไปให้น้องเล็กนะน้องเล็กฝากมา เออพ่อเอาชบงอ่ะ
嗯，
ชบง
什么？
น้องต้นกล้าไปเอาปอกมีดมาให้พี่หน่อยที่ท่านน่ะ
嗯，对，嗯
โอเค มีดนี่นะ
嗯，
น้องเล็กเนี่ยฝากมาให้ท่านลงอาคมให้นะ สักพักเนี่ยผมคงต้องกลับนะอากาศร้อนมากนะแล้วผมต้องอุ้มน้องต้นกล้ากลับ
哎呀，OK，OK，几几个？
ให้เทียนมาด้วยนะเทียนที่ปลุกเสกเมื่อกี้นะ
อืมก็น้องคนก็
ผมจะต้องคงต้องอุ้มน้องต้นกล้ากลับนะเพราะว่าน้องต้นกล้าเนี่ยรองเท้าขาดนะ มันอันตรายมาก เด็กยิ่งเด็กเนี่ยโดนหนามพวกนี้ทรมานมากนะ ก็นี่นะ นี่ก็ได้เสร็จละเรียบร้อย
ไปเลี้ยงแล้ว เฮ้ยมันตก
อ่านี่นะ ที่น้องได้เอาขึ้นมาให้ท่านเมื่อวานนี้นะ
มันตก มันตกแฉะ
ผมคงต้องเดินทางกลับก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยอากาศก็ เริ่มบ่ายช่วงบ่ายๆแล้วตอนนี้ก็คงต้องกลับก่อน พ่ออย่าถ่ายแล้ว
头了，有了。
เดี๋ยวไปถ่ายแล้วก็ เฮ้ยอ่ะ น้ำมันหลิวแล้วพ่อ
嗯，
น้ำมันหลิวล่ะ
就没里入了塞了。
อ๋อท่านบอกว่าท่านจะขึ้นไปดูข้างบนนะ ขึ้นไปหาอะไรของท่านไม่รู้นะ ท่านจะไปหาพวกไม้หรือว่าว่านอะไรสักอย่างนี่แหละ ท่านกำลังเตรียมของนะ ผมมากวนท่านหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมมาเนี่ยท่านหลับอยู่ อันนี้ท่านก็จะขึ้นจะไปแล้วนะ
อืม
พ่อยังมาท้ายแล้ว
อืมอืมอืม
ไปน้องต้นกล้าเข้าไปกราบท่านก่อนแล้ว เดี๋ยวจะกลับกันแล้วไป
โอเค เออชนะ ชนะชนะอืม เย้ ชนะ
น้องต้นกล้านั่งลงท่านบอกให้นั่งลง
อื
ท่านเมตตาน้องต้นกล้ามากเลยนะ
ม
นี่เหมือนจะเป็นไม้เท้าที่น้องเล็กเอาขึ้นไม้ท่านนะ
อืม
ผมเนี่ย ก็ไม่อยากจะรบกวนท่านนะผมไม่อยากจะพูดเสียงดังมากเท่าไหร่นะ
อืมเอามาโอเชอ
เหมือนท่านพูดว่าอย่าให้ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยนะ
ดี
จะได้ไม่ไม่เป็นอันตรายมากนะ ผมก็จะเข้าไปเหมือนกันนะ
อืม ดี ดีเย่เย่ เย่เย่
มันก็ถือพี่ มันก็ถือพี่มาเท่านี้มายืนนี่นะแค่นี้ ถือดีๆนะ
เจ็ดเจ็ด
เย่ดูเยอะใกล้ๆป่ะ
อืม
โอเคโอเค อืมโอเคโอเค อืมอืม
ฟ้า
อืม เรีย
ฝนตกแล้วค่ะ น้องต้นกล้าจะไม่สบาย
เอาต้นกล้าเดินออกมาก่อนมาท่านจะออกมา มันไม่ได้หรอพ่อ
อืมอืม อยู่ เดี๋ยวส่งกู
ท่านจะไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
ท่านบอกว่าท่านลงไปหาอะไรสักอย่างพวกว่านอะไรสักอย่างนี้
ต้นกล้าจะให้ถึงกับท่านนะ
ระหว่างที่ท่าน ให้ ให้ขวัญผมเนี่ย เหมือนท่านจะพูดว่าพูดภาษากะเหรี่ยงด้วยนะ พูดแบบว่า อย่าให้เจ็บให้ป่วยนะ ไม่ให้แบบมีสิ่งพวกเลวร้ายเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะ ว่าท่านเนี่ย รักทุกคนมากรักลูกศิษย์มากเลยนะ ผมเนี่ยอยากจะเป็นศิษย์ของท่านเหมือนกันนะ ผมรู้สึกน่าเลื่อมใสมากน้องเล็กเคยเล่าให้ผมฟังอยู่นะ พ่ออย่าถ่ายละพ่อ เออผมผมว่าผมต้องกลับก่อนนะเพราะว่าท่านจะไปแล้วนะเพราะผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยต้องเดินทางกลับอีกนะน้องต้นกล้าก็ไม่มีรองเท้าเนี่ยผมคงต้อง กลับลงไปซื้อรองเท้าน้องต้นกล้าอีกนะ
เราเจ็บตายแล้ว
มา มาน้องกล้าไปครับ มันก็เดินดีๆ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เราก็เดินมาถึงตีนเขาแล้วนะ โอเคเราต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนนะ ท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามให้ผมกับน้องต้นกล้าด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ต้นกล้าแล้วบอกบอก เอฟ ซี ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะคะสวัสดีครับ